ออกครับ เอาออกนิดหน่อยครับ เอาหน้าอาหารที่ว่า มันจะหมดแล้วมันก็จะเสียแล้วต้องเอาออก ก่อนสักหน่อยครับ เพื่อเราจะมาคว่ำ ใส่กระมังอีกกระมัง อ๋อแม่อยู่นี่ นี่ครับแล้วก็ เอาออกสักนิด ครับ แล้วก็จะมาคว่ำใส่ตรงนี้ครับ คว่ำเลยก็ได้ อย่างเงี้ย คว่ำครับ ปั๊บ นี่ครับ คว่ำอย่างนี้เลยครับ ด้วง จะเห็น ว่า ลูกเยอะ ลูกดก นี่ครับ สูตรผมทำเองนะครับนี่ นี่ครับแล้วก็ ปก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 ไว้ มันก็จะดุดลงไปครับ ดุดไปกินเอง หาที่อยู่ที่กินเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมี มะพร้าวครับ มะพร้าว โปะหน้าหน่อยครับ โปะหน้า มะพร้าว โปะหน้า ให้เป็นอาหารด้วงครับ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับมันจะได้หอม <laughs> ให้เขากิน เขากินอย่างเก่งเลยครับช่วงนี้ ไม่ต้องเยอะ ให้มันกินนะ ครับอาหารเก่าเขาก็ยังเหลืออยู่ แต่เติมให้ เขาได้กิน จะได้โตไวๆ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ปิดฝา ตั้งไว้ก่อน นี่เข้าไป แล้วเราก็ปิดฝา ไว้ แล้วก็จะมาเปลี่ยนอีกกระมัง เสิร์ฟอาหารอีกกระมังครับ โอเค แล้วมาดูอีกกระมัง นี่ เซครับ นี่ครับก็เอาหน้าอาหารที่ว่า ตรงไหนมันเสีย ก็เอาออกมาใส่กระมังไว้ก่อนพักไว้ก่อน ตัวนี้แม่มันแม่ตาย ตรงไหนเละๆตรงไหนเลนๆคิดว่ามันจะเสียเข้าออกครับ อันนี้ไม่เป็นไรหรอกครับ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ แล้วก็คว่ำลงเลยครับ คว่ำเลย มา ทำกำคว่ำครับ คว่ำบ๊อบลงเลย นี่ครับจะเห็นอย่างนี้ ตัวด้วง เห็นไหมครับ ลูก ตัวยังใหญ่เลยครับนี่ขนาด15 วันนะครับเนี่ย <laughs> 15 วันตัวบอกใหญ่ ดูเขาจะมุดครับมุดลงไป ด้วงเขาจะมุด นะครับเห็นไหมครับมุดลงไปแล้ว โอ้ตัวบุกใหญ่เลยครับนี่ เอฟเลย15 วันครับเนี่ย <laughs> ด้วงตัวสวยครับ แล้วก็เอาหาน มะพร้าว น้ำหอม ที่เรา จดไว้เขา ให้เขากินต่ออีกสัก15 วัน สัก15 วันแล้วก็เราจะ ค่อยมาล้างท้องด้วง15 วัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนี่ คือเติมอาหารแค่นี้ก่อนครับ แล้วเราก็ ปิดฝา ปั๊บ ไหนล่ะ เพิ่มอีก กระมัง
อันนี้ เขาสะเบิ่มเก็บได้จังได้เขาก็ได้แดดเดียวนึง ไปเจียมดูดู
นี่ครับ มา เริ่ม เอาตรงไหนที่มันจะเสียแล้วครับใกล้ๆแบบ มันกินอาหารกากหน้าอาหารหมดแล้วเราก็ค่อยๆควัดออก อย่างนี้ ควัดออกก็ใส่ไว้กระมังเพราะว่าเขาอาจจะ เป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับเนี่ยอาจจะมีรอไว้อีกสักก่อน ควัดออก โอเคครับแล้วก็คว่ำ เลย บับ เห็นไหม คว่ำ จะเห็นว่าตัวด้วงกำลังตัวบกเอฟเลย ครับ แล้วเราก็ ปิดด้วย มะพร้าวครับ มะพร้าวสับ ปิดหน้าให้มันกิน โอเค
เออเนี่ย เออนะ บ่ ไปหยัง ได้แดดเดียวนะ แดดเดียวนะสิเอาอ่ะ แดดเดียวนึง ได้แดดเดียวนึงก็สิเก็บแล้วนะ ถามแดดที่ซอย